วันนี้พวกเราทั้งสี่คนจะพาเพื่อนๆมาโต้ผืนน้ำลอยไปกับสายลมกับกีฬาเรือใบสุดคลาสสิกที่สโมสรเรือใบทัพเรือภาคที่ สาม ครับ พร้อมกับแขกรับเชิญนักกีฬาสาวสุดสวยที่จะมาร่วมโต้ผืนน้ำไปกับเรา ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นยังไง และใครจะสามารถพิชิตใจของแขกรับเชิญของเราได้สำเร็จไปดูกันเลยครับ สำหรับการเดินทางมายังกองทัพเรือภาคที่ สาม จังหวัดภูเก็ต เริ่มต้นจากสนามบินนานาชาติภูเก็ต เลี้ยวซ้ายเข้าสู่เส้นเลียบสนามบิน ตรงมาเรื่อยๆ จนถึงสามแยกให้เลี้ยวขวาใช้ถนนเทพกระษัตรี มุ่งหน้าไปทางตัวเมืองภูเก็ต จนมาถึงแยกบางคูให้เลี้ยวขวาใช้ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า ตรงยาวมาเรื่อยๆ จนถึงถนนเจ้าฟ้าตกผ่านสวนทิพย์ภูเก็ต ถึงแยกไฟแดงให้เลี้ยวซ้าย วิ่งตรงมาจนถึงสี่แยกให้เลี้ยวขวาใช้ถนนศักดิเดชตามทางหลักมาเรื่อยๆ จนสุดทางสังเกตด้านขวามือก็จะเห็นป้ายกองทัพเรือภาคที่ สาม จังหวัดภูเก็ตกันแล้วล่ะครับ
สวัสดีวันปีใหม่ไทยครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ภูเก็ต
แล้วรู้ไหมว่าแขกรับเชิญของเรานี่เป็นถึงสาวฮอตที่สุดในจังหวัดเลยนะ
ว่าแต่อยู่ไหนเนี่ยน่าจะมาแล้วนะพี่ว่าตอนนี้
เฮ้ย เหมือนลายเข้า
ไหนนั่นไงนั่นไงคุกกี้รันไง
คุกกี้รันอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่มีมีเห็น
อ๋อมันมีอยู่ข้างบนอยู่
เออไหน
สวัสดีค่ะหนุ่มๆไอทีนครับ
ไหนอะ
ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะครับน้องทอฟฟี่ครับ ว่าแต่ทอฟฟี่รู้หรือยังครับว่าวันนี้เนี่ยทอฟฟี่จะมาโดนภารกิจอะไรบ้างครับ
ยังไม่รู้ค่ะ
อย่าว่าแต่น้องทอฟฟี่ไม่รู้เลยนะครับพวกพี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับพร้อมครับลุย สวัสดีครับพี่ก๊อฟ
สวัสดีครับ
พี่ก๊อฟครับก่อนอื่นนะครับผมอยากจะรู้ว่าที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมอะไรให้พวกเราเนี่ยได้ผจญภัยบ้างครับ
ครับก็มาทะเลก็ต้องเป็นกีฬาทางน้ำครับก็มีเรือใบ windsurf kitesurf ดำน้ำแต่ว่าวันนี้คงจะแนะนำเรือใบครับ
ครับผม
แล้วเห็นว่าที่เนี่ยเป็นกองทัพเรือนะครับทุกคนมีสิทธิ์มาเล่นที่นี่ได้ทุกคนใช่ไหมครับ
มีครับได้หมดเลยครับตั้งแต่เด็กอายุเจ็ดขวบเป็นต้นไปเลยครับ
แล้วค่าเรียนค่าสอนนี่แพงไหมครับ
ปีหนึ่งเราเปิดสองครั้งนะครับเป็นตามช่วงซัมเมอร์ของที่เวลาเด็กหยุดเรียนเราสอนฟรีครับแต่ว่าถ้านอกเหนือช่วงนี้ก็มีเสียค่าบริการบ้างเล็กน้อยครับ
ครับ
แล้วความยากง่ายในการเรียนนะครับยากไหมครับกว่าจะเล่นเป็นครับ
นั่นสิครับ
เรือใบเนี่ยนะครับถ้าโดยตามปกติของมันเนี่ยวันเดียวเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ในการบังคับเรือเบื้องต้นได้แล้วแต่ถ้าจะเล่นให้ครบหลักสูตรก็ประมาณสิบวัน
สิบวัน
ครับแต่ถ้าจะเล่นเล่นให้เก่งนี่ก็ อาจจะต้องหลายปีครับ
ใช้เวลาในการฝึกฝน
ครับผมครับต้องใช้เวลาในการฝึกฝนเหมือนกีฬาอื่นทั่วไปครับ
ครับ สมมุติว่าคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นอย่างผมเนี่ยการเล่นเรือใบนี่มีปัญหาไหมครับพี่ก๊อฟ
ไม่มีปัญหาครับเรามีอุปกรณ์คือชูชีพให้ใส่ทุกคนเพราะว่าเป็นกฎกติกาอยู่แล้วที่จะต้องใส่นะครับแต่ถ้าจะมีอยู่นิดเดียวถ้าเกิดตกน้ำแล้วเกิดตกใจกลัวเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้เราอาจจะไม่อยากเล่นมันอีก
ครับ
แล้วท่าที่ยากที่สุดเลยครับคือท่าไหนครับ
โอ้มันคงไม่ใช่เอ็กเกมแบบนั้นครับมันก็คือนั่งเล่นปกตินะครับแต่ว่าเสน่ห์ของมันคือการแต่งใบแต่งมือของเราให้ทำให้วิ่งได้เร็วที่สุดทั้งๆที่ได้รับลมเดียวกันให้เร็วกว่าลำอื่นๆเนี่ยครับ
ระดับพวกเราเนี่ยแค่ให้มันทรงตัวอยู่ได้นี่คืออะไรที่เจ๋งมาก
ก็ยากนะ
ครับผมครับ
แล้วเรือใบที่นี่นี่เหมือนกับที่ในหลวงทรงโปรดเล่นในวัยหนุ่มหรือเปล่าครับ
จริงๆแล้วเรือใบที่เราสอนอยู่ที่นี่ไม่ใช่ประเภทเดียวกับที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวได้เคยทรงเล่นนะครับแต่ว่าเป็นหลักการเดียวกัน
หลักการเดียวกัน
แต่ว่าเรือใบที่สอนอยู่เนี่ยเป็นเรือใบที่เป็นเรียกว่าสมัยใหม่แล้วครับก็ก็ก็จะต่างกันนิดหน่อยที่ตัวเรือเท่านั้นแต่ว่าหลักการเรียนหลักการเล่นเหมือนกันหมดแต่มันมีหลักสำคัญนิดนึงคือกีฬาเรือใบเนี่ยที่ในหลวงท่านเคยทรงตรัสไว้ก็คือว่ากีฬาเรือใบสอนให้คนคิดเองทำเองครับเพราะสังเกตว่าเราลงไปเล่นอยู่ในเรือเนี่ยเราลงไปคนเดียวเพราะนั้นถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเราต้องแก้ปัญหาเองเพราะนั้นกีฬาเรือใบเนี่ยสอนให้เรารู้จักแก้ปัญหา
ครับผมที่สำคัญเราต้องมีสตินะครับ
ต้องมีสติครับ
เอาแล้วนะครับตอนนี้พวกเราก็พร้อมที่จะไปเล่นเรือใบแล้วล่ะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับตอนนี้เป็นคิวของหนุ่มสาวที่มากด้วยความสามารถและก็หน้าตาดีกับช่วงนี้ครับ So Cool School Now
So Cool School Now เรามากันที่โรงเรียน World Star Academy เป็นโรงเรียนดนตรีและศิลปะการแสดงที่มีมาตรฐานระดับสากล เพื่อมาตามหาคนหน้าตาดีมีความสามารถกัน วันนี้จะเป็นใครไปดูกันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อริว เด็กชายนภกิจ ฉัตรจิติวิกุล ตอนนี้เรียนอยู่ที่ World Star Academy ครับ ความสามารถพิเศษของผมคือเล่นกีตาร์ไฟฟ้าครับ วันนี้ผมจะมาโชว์เพลง Smoke on the Water ครับ พร้อมแล้วไปฟังกันเลย
เล่นกีตาร์เก่งแถมยังหน้าตาดีแบบนี้ ก็ต้องยกตำแหน่ง So Cool School Now ให้ไปเลยครับ ช่วงหน้าพบกับประสบการณ์ครั้งแรกของทั้งสี่หนุ่มในการเล่นเรือใบ จะรอดหรือจะล่ม อย่าพลาดชมนะครับ